อัยการเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องแมนใบเตย วุ้นเส้นแชร์ประสบการณ์ไม่ดีในวันสงกรานต์เผยอยากให้ทุกคนเคารพในสิทธิของผู้อื่น น้ำตาลชลิตาขอเปลี่ยนลุคเป็นสกอยสาว ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนอูเอมนะฮะโอ้โหวันนี้แดงปัด
ใช่แล้วแล้วก็สีมงคลวันนี้เป็นสีแดง
ใช่เหรอ
พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
ไปเรื่อยนะ
ก็เช็คกับ costume แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยใส่สีแดงกันไปนะคะเอาวันนี้ข่าวแรกของเราดีกว่านะคะ เรื่องราวของคุณใบเตย แล้วก็คุณแมน
ครับผม
เพราะเมื่อวานเราเพิ่งอ่านไปว่าวันเนี้ยเมื่อวานสิเขาต้องเข้าไปฟังว่าสรุปเนี่ยศาลเขาจะส่งฟ้องหรือเปล่า
ใช่ก็คือเหมือนมีการดูพยานหลักฐานเบื้องต้นใช่ไหมตัดสินใจว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องซึ่งถือว่าชี้ชะตาแต่ปรากฏว่ามีการเลื่อนเกิดขึ้นนะครับก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะคุณแมนเขาก็เดินทางไปฉายเดี่ยวเลยจริงๆนะฮะกับเรื่องราวที่มีชื่อไปพัวพันในคดี Forex 3D นั่นเองนะครับผลก็คืออัยการเนี่ยมีคำสั่งอนุญาตให้เลื่อนคำสั่งฟังคำสั่งออกไปนะครับตามที่คุณใบเตยเนี่ยก็ส่งตัวแทนเขายื่นคำร้องด้วยเนื่องจากเธอเองก็ป่วยแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งอัยการพิเศษ ทางอัยการเนี่ยก็พิจารณาจากใบรับรองแพทย์แล้วก็หลักฐานประกอบเห็นสมควรให้เลื่อนคำสั่งฟ้องเลื่อนออกไปประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหน้า
เป็นวันที่ 9 พฤษภาคมนั่นเองนะครับคุณแมนก็ให้สัมภาษณ์ว่าภรรยาเองก็เครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะครับทำให้พบเนื้องอกบริเวณไส้ติ่งนะครับก็ต้องรอดูอาการที่โรงพยาบาลต่อไปด้วยจึงตัดสินใจยื่นคำร้องขอเลื่อนนัดก่อนแล้วก็บอกว่ายืนยันด้วยนะว่าไม่ได้คิดหนีนะในส่วนตัวเนี่ยก็ยอมรับว่ากังวลพอสมควรคือมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วย
ถูกต้อง
เนื่องจากว่าถ้าสมมุติ ทาง อัยการเนี่ยมีคำสั่งฟ้องแล้วเหมือนแบบอาจจะต้องมีการประกันตัวอะไรแบบนี้ซึ่งหลักทรัพย์ในการยื่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามัน
ประกันตัว สูงอะ
จินตนาการไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ในการไปวางนั่นเองนะครับเนื่องจากช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณแมนเขาก็ได้รับผลกระทบด้วยงานต่างๆก็แคนเซิลไปหมดเลยนะฮะ
พอดีใบเตยเนี่ยไม่สบายแล้วก็เครียดมากๆเพราะว่าดูจาก ไม่กินข้าวเครียดมาหลายวันแล้วเพราะเรารู้ว่าเขากลัวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถคิดไปได้ต่างๆนานานะครับก็เครียดแล้วก็ความดันขึ้นสูงตอนนี้ รอผลฉีดเลือดเมื่อวานฉีดสีเข้าไปนะครับก็พบคล้ายๆเนื้อที่มันงอกมาเป็นติ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่าก็เพราะวันนี้พี่ก็ทำเรื่องนะครับจนถึงตอนเช้าเลยส่งทนายมาก่อนมันก็เลยดูว่า อย่างงู้นอย่างนี้ไปต่างๆนานาแต่พี่มาอยู่แล้วแต่พี่รอคำสั่งถ้าสมมติถ้าจะสั่งจริงพี่ก็ต้องมา พี่มาอยู่แล้วแต่ว่าต้องเอาใบเตยมาด้วยเพราะไม่งั้นผ่าไปตอนนี้มันมาไม่ได้เดี๋ยวก็ข่าวก็ไปต่างๆนานาอีกไม่ได้คิดหนีไปไหนไม่งั้นไม่มาครับหนีไม่ได้ครับ เรื่องใหญ่ครับไม่เคยหนีไม่เคยคิดเลยวันนี้เสร็จก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาคือไม่เคยมีความคิดนี้เลยนะเอาจริงๆถึงปลายทางมันจะแบบเลวร้ายพี่ก็ต้องยอมอ่ะเพราะนี่คือแผ่นดินของพี่
ก็คือเคลียร์ชัดเจนเหตุผลว่าทำไมต้องรอคุณใบเตย
ครับ
แล้วจะหนีไม่หนีเขาก็บอกแน่นอนว่าถึงแม้ว่าปลายทางมันอาจจะไม่ได้สวยงามแล้วแหละ เขาก็ยังจะต้องสู้
คือตอนนี้มันเหมือน 50-50 ใช่ไหมล่ะ ว่าสุดท้ายแล้วศาลจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปวันที่ 9 พฤษภาคม
อีก1เดือนจะได้ทราบคำตอบกันนะคะไปตอนที่อีกหนึ่งคนดีกว่าสาวสวยคนนี้คุณหนูตอนแรกเห็นอายุพี่วุ้นเส้นถึงกับต้องขยี้ตา
ครับ ยังไง
เพราะว่าเวลาเราส่องไอจีเขายังสวยหุ่นดีทุกอย่างเป๊ะมากแต่เข้าเลข4เรียบร้อยแล้วนะคะก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดไปด้วยนะคะ42
มาก ครับ
ปีค่ะผ่านวันเกิดไปแบบหมาดๆเลยนะคะซึ่งคุณวุ้นเส้นบอกว่าปีนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษวัยนี้ยังไม่ต้องการอะไรมากแล้วนะคะส่วนกับหวานใจอย่างคุณนิกธนภูมิกุลเนี่ยก็มีเพียงไปทานข้าวด้วยกันเท่านั้นนี่ก็คือหนุ่มคนนี้เขาก็สวีทอะไรนะพูดใหม่
คุณนิก ต้องออกเสียงมอม้านิดหนึ่ง
นิก
นิก
เขาอุตส่าห์กลันไว้ให้แล้วตอนมองมานะคะมีเพียงไปกินข้าวด้วยกันแต่ที่แน่ๆสงกรานต์นี้เห็นว่าจะสวีทนะเพราะว่าเตรียมควงคู่บินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ
ว้าว
ก็จริงๆฉลองไปแล้วนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นทริปพักผ่อนเพราะว่าเขาจะหยุดได้ยาวสุดก็ช่วงนี้อะไรเงี้ยก็เลยใช้โอกาสนี้ไปพักผ่อนกัน ไม่มี <laughs> ไม่บอกเขาตั้งแต่แรกที่คบกันนะ บอกว่าเนี่ยเราเป็นคนที่แบบไม่ต้องซื้ออะไรให้เลยนะ เพราะว่าเราอะ คือเหมือนกับโตแล้วอะแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรมากมาย แค่เอาเวลาพาเราไปเลี้ยงข้าวพออะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคคอนเซปต์นี้ดี แบบเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ก็พอ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะฮะพี่วุ้นก็เล่าให้ฟังบอกว่าสงกรานต์เนี่ยที่ไม่อยู่สาดน้ำในประเทศไทยก็เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่ฝังใจเป็นเหมือนแบบประสบการณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
อ้าว
ก็คือทำให้ไม่กล้าเล่นน้ำสงกรานต์อีกเลยนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อก่อนเนี่ยสมัยยังไม่เข้าวงการเนี่ยเคยไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ข้าวสารปรากฏว่าก็เกิดเรื่องขึ้นเจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเคารพสิทธิ์ของกันและกันนะครับณปัจจุบันเองก็มีกฎหมายออกมารองรับแล้วถ้าเกิดว่าถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวก็สามารถแจ้งความได้นะครับ
ใช่ มันก็แบบ 20 ปีที่แล้วอะที่แบบเราไปในที่ที่แบบโหคนเล่นกันอย่างเต็มที่ เราก็กะว่าจะไปสนุกเต็มที่ แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ทำให้ปีต่อๆไปเราก็แบบไม่อยากไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวก็โดนจับโดนอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่อยากให้ทุกคนมีประสบการณ์แบบนี้ อยากออกไปเล่นสงกรานต์เพื่อความสนุกจริงๆอะไรเงี้ย ก็ขอให้ทุกคนมีสติกันด้วย เพราะว่าตอนนี้กฎหมายก็ออกมาแล้วว่า ถ้าเกิดล่วงละเมิดกันหรือว่าไปถูกเนื้อต้องตัวจนเกินงามเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งความได้ ก็ไปปีเดียวแล้วก็ไม่ไปอีกเลย <laughs> อีกปีนึงก็เริ่มอีกปีนึงก็อาจจะเริ่มขึ้นรถบ้าง แต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีปีนขึ้นรถมาบ้าง ก็เลยแบบโอเคจบ <laughs> ปีนี้เราก็มารณรงค์กันก็อย่าขับรถเลยนะคะ ถ้าเกิดจะดื่มกันดื่มได้ก็เล่นอย่างเป็นที่เป็นทางนะคะ แล้วก็ถ้าต้องขับรถจริงๆเนี่ยเราเห็นแล้วอุบัติเหตุมันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยปีนี้ขอให้ยอดอุบัติเหตุน้อยลงเรื่อยๆ
โอ้โห
ทำไมคะคุณหนู
น้องเอ็ม มี plan ไหมปีนี้สงกรานต์
ไม่มีเลยจริงๆพอยิ่งอายุเยอะจะไม่ค่อยอยากแบบเปียกเหนียวเหนอะเท่าไหร่
จริงเหรอ อ๋อที่มันมีมีมออกมาที่บอกว่าเฮ้ยสมัย15เราเนี่ยออกไปตะลุยสีลม
เออ ใช่
25ยังพอไหวแต่ช่วงเนี้ย30นอนอยู่บ้านคือนิพพาน
แต่ก็ <laughs> ดีที่สุดแต่เข้าใจวัยรุ่นนะ
เออ
เพราะว่าเรารู้สึกมันก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกแต่อย่างที่พี่วุ้นเส้นบอกก็คือเคารพสิทธิกันและกันด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเจอใครก็เข้าไปแบบ
อ๋อ20 ปีที่แล้วที่พี่วุ้นเล่าให้ฟังเนี่ยคือสมัยเล่นแป้งเลย
แตะเนื้อต้องตัวกัน ถูกต้อง
นะยุคนี้ก็ดูเหมือนจะน้อยลงใช่ไหมเรื่องของแป้งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์อันนี้ขอเลยถ้าใครดื่มอย่าขับรถ มันอันตรายใช่
เป็นที่เป็นทาง รวมถึงการอ้วกด้วย
ถูกต้องนะคะอ่ะมาดูสาวอีกหนึ่งคนดีกว่า
นะครับ
เธอคนนี้จึ้งมาก น้ำตาลชลิตา ใคร
นี่ไงพูดถึงสงกรานต์เพลงนี้ต้องมานะ
อ่ะคุณร้องสิ
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเหล็กงัดเนี่ยผมไปซ้อมมาแล้ว
<laughs> นี่เธอแต่งตัวเป็นสกอยนะคะ ร่วมงานวันเกิดของคุณเอแคลร์นั่นเองไปดูภาพกันดีกว่า ทุกคนงงว่าตอนแรกอ่ะ คนนี้คือใคร
ครับ
คือ
โอ้โห
คนสวยอ่ะ
อีกกี้
ทำยังไงก็ไม่ก็คือก็สวยอยู่ดีอ่ะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่สวยนะคะที่เธอคนนี้ก็เปลี่ยนลุคเป็นอีกกี้สกอยเกิร์ลร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดคนดังนะคะ
ฮะ
อย่างคุณเอแคลร์จือปากในธีมสงกรานต์ประทะรถแห่
โอ้โห
ทำไมทีมงานไม่ให้เธอแต่งตัวแบบนี้บ้าง เดี๋ยวรอเลยพรุ่งนี้
อยากเห็นเหมือนกัน
ดูเลยพฤหัสศุกร์นี้จะมาเป็นธีมอะไร
คอกระเช้า
<laughs> การนี้น้ำตาลไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เก็บรายละเอียดทุกเม็ดนี่ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ถ้าใครเห็น detail เธอเนี่ยพกขวดอุทัยทิพย์ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้วยนะ ส่วน inner ท่าเต้นต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ก็คือเห็นแล้วลืมไปเลยว่าเธอเนี่ยมีดีกรีเป็นเจ้าของมงกุฎนางงามนะอ่ะเราฟังเธอพูดถึงประเด็นนี้ดูนะ
คือ reference นะเอามาจากตอนเด็กๆทั้งนั้นเลย ที่แบบเราเห็นคนนู้นคนนี้เคยแต่งหรือว่าเราเห็น ในภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจำมาคิดมาว่าแบบเขาต้องแต่งประมาณนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยชอบอะไรอย่างงี้หรอกหรอ จริงๆมันขัดกับความลุคหนูมากเลย แต่ตอนนี้คนจำหนูน้ำตาลแบบแพงมากไม่ได้แล้ว <laughs> ทุกคนบอกว่าเอาภาพอีกี้ออกจากหัวไม่ได้เลย
จริงๆแบบนอกจากเรื่องลุคเราก็คือ keep character ตลอดทั้งงานด้วยไหม
มันเป็นการแสดงค่ะ โอ้ยหนูก็ได้หมดค่ะ หนูเป็นคน joy อยู่แล้ว หนูไม่ได้ keep character ว่าตัวเองจะต้องสวยต้องแพงตลอดเวลาอยู่แล้ว คืออะไรที่ได้งานอ่ะ มาโดยที่สุจริตหรือ joy ๆหนูชอบมาก
ด
โอ้ตอนนี้มองน้ำตาลเหมือนเดิมไม่ค่อยได้แล้ว
ี ตอนนั้นสโลแกนของเธอตอนไปประกวด
ยังไง
งดหวานเพราะน้ำตาลแพงมาก
นี่
ตอนนี้ได้ทุกลุคละ
ได้ทุกลุครวมถึงลุคนี้กำลังมาจริงๆนะเพราะเลื่อนผ่านใน Instagram ใน Facebook อีกี้เต็มไปหมด
อธิบายคุณผู้ชมหน่อยบางคนอาจจะแบบใครคืออีกี้
อีกี้เนี่ยคือหนึ่งตัวละครในเพลงท่าทองซาวของคุณยังโอมนะแล้วก็คุณหลินมัชนดเนี่ยเธอเองมารับบทนี้ของแท้ต้องมีรอยที่น่องด้วยนะรอยท่อนะต้องมานะฮะใครจะ
ค่ะ
cover เอาให้เหมือนนะครับ มาดูกันที่สาวคนนี้บ้างนะฮะสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งยุคนี้อลี่อาชิริยานั่นเองนะครับเห็นว่าควักกระเป๋าซื้อรถเป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะครับก็ทำงานมาเหนื่อยนะจัดเต็มเล่นใหญ่ทีเดียว
ว้าว
big surprise ทั่วกรุงเทพที่ชาวโอลี่ก็คือกลุ่มแฟนคลับของเธอเนี่ยมอบให้กับแอลลี่นั่นเองในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 19 ปีเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับทุ่มทุนถึง 7 หลักทีเดียวแอลลี่ก็ยังได้เซอร์ไพรส์คูณ 2 จากพ่ออ่ำแล้วก็แม่จอยด้วยนะครับถือเค้กมาให้ถึงคาเฟ่ที่แฟนๆเนี่ยเขาจัดงานให้เธอนะก็ถือว่าเป็นที่รักของแฟนๆไงมันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลใน
น่ารักเนาะ
TikTok อยู่พักหนึ่งที่ให้แอลลี่พูดคำว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรรักรักปะ
คำว่า love เหรอ
คำว่า love เนี่ย นะแล้วก็มีหลายคนเอามาแบบ cover ใน TikTok เจ้าตัวก็บอกว่าปีนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีแฟนๆมาหาเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกโปรเจกต์ที่มอบให้รวมถึงของขวัญวันเกิดให้ตัวเองปีนี้จัดหนักเช่นกันมาจากน้ำพักน้ำแรงอัพเป็นอะไรไปฟังกันครับ
น่ารัก
หนูได้เก็บเงินเท่าที่มีจากการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็ได้ซื้อรถให้ตัวเองค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูแบบสอบใบขับขี่ผ่านแล้วก็เลยซื้อรถให้ตัวเองเพราะว่าแบบปกติแม่จะขับรถพาหนูใช่ค่ะแบบบางทีหนูอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็เกรงใจแม่ที่แบบแม่ต้องเป็นคนขับออกไปแต่ว่า ก็คล่องอยู่นะคะก็ได้อยู่ได้อยู่ไม่ซิ่งค่ะหนูขับแบบปลอดภัยมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือหนูแค่อยากแบบพาคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไปรับไปส่งเฉยๆแบบค่ะแล้วก็อาจจะแบบไปหาเพื่อนอะไรอย่างงี้
ทำไมน้องเขาน่ารักขนาดเนี้ย
ทำไม ใช่ไหมมีเสน่ห์มากเลยแต่อยากให้น้องขับรถมาหาเราที่ช่องอีกมาปล่อยเพลงมาสัมภาษณ์กันอีก รออยู่นะฮะน้องแอลลี่นะ
ค่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามข่าวของแอนโทเนียโพซิลด้วยเห็นว่าจะ comeback นะครับสู่เวทีขาอ่อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
วงการนางงาม อยู่กันต่อค่ะใน Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้มาตามข่าวของนางงามกันบ้างดีกว่า
มา
คุณแอนโทเนียคุณหนูจำได้ไหมเราเคยเจอเธอที่ช่องด้วย
จำได้สวยมาก
เธอเคยมาสวยมากแล้วเธอก็มีมงกุฎแล้ว แต่ทีเนี้ยแฟนนางงามก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุด
เหรอ
คือเวทีซูปราไงตอนนั้น เธอเป็นแบบที่หนึ่งเลยด้วยนะ
อืม
ก็คว้ามงในเวทีโลกมาด้วยนะคะ ทีนี้หลายคนก็บอกว่าจะมาไหม Miss Universe Thailand 2023 คือลืนอะ
โหถ้ามานี่คือแบบ
ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
เต็งมากเหมือนกันนะ
ก็จะเป็นแบบตัวเต็งได้เลยนะคะ
อืม
ก็ต้องถามเธอว่ายังไง แฟนๆ มีลุ้นไหมจะมาตามข่าวลือหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดคุณแอนร่วมประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้จริงอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นตัวเต็งแล้วก็คนอื่นน่าจะต้องกลัวเลยแหละเพราะว่าเธอมีดีกรีคว้ามงในเวทีโลกมาแล้วอ่ะลองฟังเธอดูว่าจะชิงมงไม่ชิงมงค่ะ
ครับ
ต้องพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว ก็ปีนี้อาจจะเป็นปีที่แอนพัฒนาตัวเองมากขึ้น แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องประกวดหรืออะไรมันเกี่ยวกับ inner แอนมากกว่าค่ะ เพราะว่าแอนมีธุรกิจของตัวเองแล้ว แล้วก็มี little steps โครงการของแอนด้วยที่แอนแบบอยาก ใส่1 effort แอน100%แล้วก็ มันก็บังเอิญว่ามันเป็น
เหมือนพร้อมเลยเนาะ
advocacy ด้วยค่ะ
วงการเตรียมต่อเตรียมรอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ก็ถ้าพร้อมก็พร้อมค่ะ แต่เราต้องรอในเวลาตอนนี้ 80%ใช่ค่ะ
โอเคตกลงจังหวัดไหนนะเขารู้ยังว่ามันเป็นแบบจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้อะไรเลยค่ะ
แต่เชื่อว่าแฟนๆนางงามได้เฮกันอย่างแน่นอน
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ติดตาม IG ก็ควรติดตามตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไม่รู้คำตอบนะคะ
ฟังอย่างนี้มีสิทธินะ
ไม่แน่
คือ มีสิทธิ์เลยแหละเธอก็บอกว่า 80%แล้วถ้าใครอยากจะรู้ว่าประกวดไหมก็ follow IG เอาไว้
อ๋อนี่
เพื่อมีแบบลงมีไลฟ์อะไรเงี้ยนางงามก็ชอบออกมาตอบเวลาแบบไลฟ์ IG
ครับผมตอนนี้นอนไม่หลับแล้วลุ้นว่าจะมาไม่มานะฮะแต่ขอให้มานะจะได้สนุกสนานทีเดียวเพราะว่า
เออ แต่เห็นว่าตัวเก่งปีนี้หลายคนอยู่นะคุณหนู
ใช่และในปีไหนที่มีแบบเต็งมาเยอะๆเนี่ย
เออ
ผู้เข้าประกวดหลายๆคนเขาจะแบบถีบตัวเองขึ้นมา
ฮึด
<laughs> มีแรงฮึดจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับทีนี้ข้ามมาดูฝั่งบันเทิงต่างประเทศกันหน่อยนะครับเนื้อล่าสุดเนี่ยนิตยสาร GQ นะครับได้เปิดตัว Global Creativity Awards เป็นครั้งแรกนะครับโดยจัดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ WSA ในนิวยอร์กปีนี้ปีแรกผู้รับรางวัลได้แก่ทิมคุกเลยโอ้โหตัวเปิดนี่ก็คือคนยิ่งใหญ่
โอ้ ตอนนี้ CEO ของ
ของโลก
Apple
ใช่เป็น CEO Apple นะฮะแล้วก็มีดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างคุณโยจิยามาโมโตะนะครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Y3 นั่นเองนะครับมีคุณกาตาโนเพียสนะครับเกรซเวลส์บอนเนอร์นักแสดงและนักดนตรีอย่างคุณดานิเอลโกลเวอร์นะครับมีนางแบบสาวชาวน่าจะเป็นเกาหลีเนาะ
เกาหลีใต้เมื่อกี้ที่เล่น
โฮยอนจุง
เรื่องอะไรนะ Netflix อะดังๆ
อย่าหันมาถามช่วงนี้ไม่มีเวลาดูนะครับดูแต่ช่องตัวเองนะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีคุณคาโรจีนะครับก็เป็นนักร้องชาวโคลอมเบียด้วยนะครับซึ่งผู้ได้รับรางวัลเนี่ยก็ถูกคัดเลือกจากความคิดสร้างสรรค์ที่เรียกว่าโดดเด่นอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะก็เขามีคอนเซปต์ด้วยต้องฝากน้องเอ็มอ่านสักนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ คอนเซปต์เลยค่ะ be contained to anyone category or discipline นั่นเองค่ะ
แปลว่าอะไรนะ
เขาก็บอกว่าเหมือนมันจะเป็นคะแนนสร้างสรรค์ที่อยู่ใน category ต่างๆ
ก็เปิดมาด้วยทีมคุกก็รู้เลยสายเทคโนโลยีแน่นอน
ถูกต้องเมื่อกี้นึกชื่อออกแล้ว Squid Game นางแบบคนนั้นน่ะที่เล่น Squid Game ก็มาร่วมด้วย
อ๋อถ้าเรื่องนั้นได้ดู น่าจะเป็นเรื่องล่าสุดมั้งของเกาหลีที่ได้ดู
โหก็รู้ว่าห่างหายไปนานนะคะก็
ยาวนานทีเดียว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่หลายคนก็จับตามองเพราะว่าก็เป็นนิตยสารที่โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆเลย
ใช่จ้า
อีกหนึ่งข่าวของเราค่ะมาดูซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่า The Crown เห็นว่าเขาเริ่มถ่ายทำแล้วกับซีซั่นที่ 6 ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ชาวอังกฤษเขาชื่นชอบมากนี่ Netflix เหมือนกันนะคะ The Crown นั่นเองก็เป็นซีรีส์ที่แฟนคลับหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอมากตอนนี้คือเดินทางมาถึงซีซั่นสุดท้ายนั่นก็คือซีซั่นที่ 6 ค่ะโดยงานนี้ค่ะทีมงานได้ไปถ่ายทำกันที่ Canary Wharf นะคะลอนดอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนั่นเองค่ะเนื่องจากเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะฉากในแคนาดาก็ย้ายที่ถ่ายทำชั่วคราวงานนี้ค่ะมีคนถ่ายคลิปนักแสดงออกมาจากในกองเลยซึ่งเราก็จะได้เห็นนักแสดงอย่างโดมินิกเวสนะคะผู้ที่รับบทเป็นเจ้าชายชาลส์แล้วก็
ต้องเป็นอะไรกับโดมินิกโทเรโตป่ะฮะ
ไม่เป็นค่ะคุณหนูแล้วก็ลูเทอร์ฟอร์ดนะคะผู้รับบทเป็นเจ้าชายแฮร์รี่ตอนวัยรุ่นเนี่ยอยู่ที่กองถ่ายคนก็เลยเหมือนกับแอบเห็นว่าทั้งคู่ไปถ่ายทำร่วมกันนะคะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะ โอ้
Netflix อธิบายเลยว่าเป็นเรื่องจริงที่ผสมการแต่งเติมขึ้นมาแต่ผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษนะคะความสำคัญต่างๆของราชวงศ์ที่มีต่อประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะและเหตุการณ์สำคัญของโลกเลย
อืม
The Crown ค่ะเป็นซีรีส์ชีวประวัติของ Queen Elizabeth ที่ 2 นะสร้างโดยและเขียนบทค่ะโดย Peter Morgan นั่นเองถ้าเราย้อนออกไปเนี่ยเรื่องนี้ออกอากาศครั้งแรกคือเมื่อปี 2016 แล้วก็คือฮาทั้งโลกเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าซีซั่น6เขาจะฉายเมื่อไหร่
ได้ดูไหมน้องเอ็มเรื่องนี้
แต่เอ็มเคยดูไป 2ซีซั่นสนุกเหมือนกัน
สนุกแล้วทำไมไม่ดูต่อจนถึงซีซั่นที่5ครับ
คือเรารวมความรู้สึกว่าบางทีมันดู ละคร เราไม่รู้ไงว่ามันแต่งเติมมากแค่ไหนเราก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะแบบมี
อ๋อ
สีสันเยอะไปสำหรับเรา
คือมันไม่เรียว
เราไม่รู้ว่ามันเรียวหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้หยุดที่ซีซั่น2แต่ว่าถ้ามีเวลาก็จะดูต่อให้ครบ
เอาเหรอ ครับผมแสดงว่าช่วงนี้งานเยอะ
สา
ก็
ธ
หยุดุที่ซีซั่น2นะส่วนใครที่รอติดตามซีซั่น6ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องเมื่อกี้ซีซั่น6ว่าเยอะแล้วอันนี้ซีซั่น12
ฮะ AF หรือเปล่า
ยาวนานทีเดียวนะฮะ ก็ขอให้มันจบที่รุ่นเราเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
American Horror Story นั่นเองนะครับ ล่าสุดมีเหมือน คนเข้าไปจับสังเกตว่ามีชื่อของคิมคาร์ดาเชียน
ว้าว
ไปอยู่ในเครดิตของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับ American Horror Story เนี่ยก็เป็นบทประพันธ์ของคุณไรอันเมอร์ฟี่ของค่าย FX งานนี้ใครที่เป็นสาวกหนังสยองขวัญแล้วก็เป็นแฟนคลับของคิมคาร์ดาเชียนก็ต้องรอแล้วนะฮะว่าเธอจะมารับบทในรูปแบบไหน เพราะว่ามีการประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผ่าน Instagram นะครับ เธอเองก็โพสต์วิดีโอที่เป็นเหมือน teaser แล้วก็เพลงที่น่าขนลุกใน teaser ก็ยังมีชื่อของเธออยู่ ซึ่งก็เฉลยแล้วว่าเนี่ยโพสต์โดยคิมนั่นเองนะฮะ
เอาชัดเจนนะว่าเธอจะมา
เอมมาโรเบิร์ต มาแน่ แต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเอง
แน่นอน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนดังอย่างเลดี้กาก้าก็เคยมาร่วมแสดงด้วยนะครับ
อืม
จริงๆกาก้าเป็นคนที่เหมือนไม่ได้เล่นอะไรเยอะมาก แต่แต่ละเรื่องที่มาเล่นน่ะ
ปังทุกเรื่อง
ปังจริงๆ อย่างผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ A Star Is Born ใช่ป่ะ ก็รับรางวัลป่ะ เป็นหนังแบบ
คือโอ้โหหนังดีกรีรางวัลเลยแล้วเธอเองก็คือผลงานการแสดงเนาะของกาก้าก็เยี่ยมมากทีนี้คนก็เลยรอดูว่าคุณคิมคาร์ดาเชียนที่เธอเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์มาทั้งชีวิตอะ
คว้ารางวัลเพียบอ่ะ ใช่
แล้วมาเป็นดารามันจะลงล็อกไหมหรือจะมาในรูปแบบไหนหรือจริงๆอะมาโผล่นิดเดียวไหม
อืม
get ไหมแบบบางทีอะเราก็ไม่มั่นใจแต่อย่างที่บอกว่าเป็นบทบาทหนึ่งเลยที่ทั่วโลกรอคอยอยู่เพราะว่ามันเป็นการพลิกบทบาทปกติเธอเป็นตัวเองมากไงคราวนี้ต้องมาเป็นคนอื่นมันก็อาจจะยาก
นั่นสิ อืม นะ
อ๋อ
ก็เป็นคนที่สวยจริงๆสำหรับคิมคาร์ดาเชียนแต่ล่าสุดเขาออกเดทอยู่กับใครนะคุณพีทเดวิสันป่ะ
สวยสวยสวย เห็นว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องความสัมพันธ์มันจะไปถึงจุดไหนได้เพราะเธอก็ผ่านมาเรื่องราวมาเยอะนะเรื่องความรักอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จบกันไปกับพี่เย่ของเราคานเยเวสนั่นเองนะฮะก็ทำพี่เย่ของเราก็เสียผู้เสียคนไปอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับเนื่องจากเขาก็คบกันมานานด้วยสำหรับคุณคิมกับพี่เย่นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ อืม อืม คุณอู๋ดูหรือเปล่า American Horror Story ได้ดู
ว่า งาน ถ้าเรื่อง The Crown 6 ซีซั่นไม่ได้ดูแล้วก็
ติดตามบ้างไหม
12 ซีซั่นอย่าหวังนะฮะจ
<laughs> แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมเป็นบทประพันธ์ของ
ริงๆ
Ryan Murphy นะคะซีซั่นที่กำลังมาเนี่ยใช้ชื่อว่า Delicate นั่นเองเดี๋ยวรอ
แปลว่าอะไร
Delicate นี่แปลว่าเปราะบาง
โอ้ ก็รอชมนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมสำหรับผลงานการแสดงของคิมคาร์ดาเชียนนั่นเองนะฮะ
ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วมี plan จะไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมพี่อู๋
พี่ไประยอง
ไป festival หรือเปล่านะ
ก็ขออนุญาตบอกลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะเร็วไปนะครับยังไม่ไปยังไม่ไป
<laughs> เอ้ยเราก็ อยู่จัดรายการก่อนแล้วค่อยเที่ยวกลางคืนก็ได
ครับผมก็สำหรับวันนี้ครบถ้วนนะข่าวบันเทิงของเราขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้เอฟอูไปก่อนสวัสดีครับ
้ สวัสดีค่ะ